สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan Welcome to I kon E-Saan Channel ขอบคุณนะครับที่รับชม เมื่อวานผมก็ทำคลิป ไม่ใช่ทำคลิปจริงๆ ผมตั้งใจจะไปคุยกับคุณลุงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปกติผมจะกลับบ้าน ผมทำงานอยู่กรุงเทพ อันนี้เป็นบ้านรับรองเพื่อน ผมทำงานอยู่กรุงเทพแต่ว่า <coughs> ครอบครัวผมอยู่โคราชอยู่อำเภอวังน้ำเขียว ผมก็จะกลับมาหาครอบครัวอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นปีที่มีปรากฏการณ์เรียกว่าดอกไม้บาน โดยเฉพาะดอกมะม่วง กลายเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไร เป็นไวรัลไปได้นะครับ อันนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ เจ็ดโมงเช้าที่อำเภอวังน้ำเขียวอากาศค่อนข้างหนาว ปีนี้น่าจะแล้งมากนะ ดอกไม้ก็เลยบานสะพรั่งดอกมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ มันก็จะติดลูกประมาณช่อละดอก <laughs> ไม่ใช่ช่อละดอกนะ ช่อละลูกนะครับ ถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กิน ดูความแห้งแล้งนะครับ หญ้าตายหมด อันนี้เป็นหญ้า หญ้านวลน้อยนะครับ มันไม่มีน้ำจะลด อันนี้เป็นกระท้อน กระท้อนก็ต้องห่อ ถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กินครับ แมลงเจาะ ก็จะมีขนุน ขนุนก็ไม่ได้กินเหมือนกัน ผมเคยเห็นมันลูก ลูกมันโตๆก็ประมาณเท่าแตงโมจินตลา แล้วมันก็เน่าไปเฉยเลย เราไม่ได้ดูแล ผมก็เพิ่งทราบเมื่อวานนะครับว่า ขนุนก็ต้องรดน้ำที่พื้นแถวแถวรากมันเหมือนกัน รดแบบเขาเรียกว่ารดแบบพรมๆ นี่ก็จะเป็นมะม่วงเขียวเสวยเหมือนกัน อันนี้ก็กำลังออกดอก อันนี้บ้านของเพื่อนบ้าน เขาเป็นพ่อค้าขายของฝากอยู่ปากทางอำเภอ ปากทางเข้าตำบลไทยสามัคคี ตรงนี้เป็นตำบลไทยสามัคคีนะครับเนี่ยรถเขาออกไปทำงาน เดี๋ยวดูกล้วยก่อนนะครับ คือทุกพืชทุกอย่างมันต้องการน้ำ เพราะที่ตรงนี้เป็นภูเขานะ น้ำมันก็น้อย กล้วยก็จะหวีเล็กๆ ลูกเล็กๆ ต้องใช้น้ำประปารด ใช้น้ำประปารดก็ไม่ไหว จะพามาดู สวนผักสลัดของ ชาวสวนเขา ปีนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ผมพูดเคยพูดไปรอบหนึ่งแล้วว่าหนาวได้แบบเขาเรียกว่าสมศักดิ์ศรีทั้ง ในเมืองทั้งบ้านนอกหรือว่าต่างจังหวัดนะครับ บรรยากาศก็คล้ายๆกับแหล่ง ท่องเที่ยว บนภูเขาทั่วๆไป เหมือนภูทับเบิกเหมือน น้ำหนาว แต่ที่นี่จะ ไม่มีรีสอร์ทแบบหรูหราเท่าไหร่ไม่เหมือนที่ฝั่งนู้น ต้นไม้ก็จะเหี่ยว ผลิใบกันหมดนะเพราะว่ามัน เขาเรียกผลิใบเพื่อ เพื่อลดการคายน้ำ ทีนี้ก็ไม่ได้เอาน้ำ มาสูบน้ำขึ้นไปลดต้นไม้นะเพราะว่ามัน ต้นไม้ก็ไม่ค่อยเหลือละ แล้วก็จะเป็นบัวแดงนะครับ ในบ่อ ผมก็ไม่ทราบว่ามันมาจากไหนไงเหมือนผมไม่ได้เอามาปลูกนะแต่มันมาเอง กล้วยก็ ใกล้จะออกเครือแล้ว ดูตรงนั้นใกล้จะออกเครือแล้วนะครับตก อาจจะลูกเล็กๆ สำหรับใครที่ชอบ บรรยากาศแบบบ้านๆพื้นๆ ก็ถ้าคิดจะเริ่มทำนะครับถ้าใครที่เป็นพนักงานประจำมีงานประจำแล้วก็ มีที่มีทาง ถ้าใครอยากจะทำก็เริ่มทำได้แล้วนะครับปลูกวันละต้นสองต้นไม่ใช่มา ปลูกแบบทีเดียวเหมือนแล้วจ้างเขามาปลูกเป็นร้อยต้นเป็นสิบต้น ไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีเวลามาดูแลจ้างเขาดูแลก็ไม่คุ้มนะกว่าจะได้รายได้จาก จาก สิ่งที่เราทำลงไป เราก็จะต้องเอาเงิน เงินเดือนประจำหรือรายได้ประจำเนี่ย มันก็ออกเท่านี้นะเนี่ย แล้วมันก็ตาย นี่ก็จะเป็น รุ่นแรกอันนี้น่าจะได้กินอันนี้น่าจะโตนะฮะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่าหำบักมี่นะครับก็ไปจิ้มเกลือกิน เอาไป ไม่รู้ทำอะไรนะเด็กๆก็ไปจิ้มเกลือกินปีนี้แห้งแล้งมากนะครับ น่าจะเข้าแห้งแล้ง มากไปเรื่อยๆ พอสังเกตปีนี้ ฝนตกมาก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ ไม่มีข่าวน้ำท่วมกรุงเทพนานเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับ การส่งไฟฟ้าจากประเทศไทยให้ประเทศเมียนมา โดยเจตนาแล้วมันก็น่าจะเป็นเจตนาดีเป็นการช่วยเหลือให้ คือผมมองเป็นการช่วยเหลือนะครับ เพราะว่า ลำพังแล้ว ประเทศไทยก็คงไม่จำเป็นจะต้อง ส่งขายไฟฟ้าให้กับประเทศเมียนมา เพราะว่า เขาก็คงจะจัดการกันเองได้ แต่ตรงนั้นเขาบอกเป็นเขตของ ชนกลุ่มน้อย อาจจะมันเป็นเขตภูเขาสูงอะไรเงี้ย ถ้าเราเดิน ไฟจาก ประเทศไทยไปทางนู้นจะง่ายกว่า ก็เลยต้อง เป็นการขายไฟให้กับพม่า แต่เขาบอกเป็นสัญญารัฐต่อรัฐ แต่อีกตรงหนึ่งก็บอกว่าตรงนั้นเป็นเขตชนกลุ่มน้อย ทีนี้ผมชนกลุ่มน้อยกับ รัฐบาลกลางก็มีทะเลาะกันอยู่ แล้วทำไมรัฐบาลกลางจะต้องมา ซื้อไฟฟ้าไปให้ชนกลุ่มน้อยใช้ อันนี้ก็น่าคิด อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของแก๊ง call center แก๊ง call center ที่มาโทรศัพท์ มาหลอกเอาเงินจากคนไทยไปแล้วเกิดปัญหาความเสียหายวันหนึ่ง เป็นร้อยล้านเป็น <coughs> สิบล้านร้อยล้านนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง ก็มีแนวทางว่าจะตัดไฟฟ้า จริงๆมันต้องเป็นความร่วมมือของ รัฐบาลพม่าด้วยนะครับ ที่จะต้องช่วยเหลือในการ ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พอแค่บุกเข้าไปค้นในอาคารก็จะรู้แล้วว่าตรงไหนเป็น call center นะ เพราะว่ามันก็ต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีคนทำงาน อันนี้คือความไม่เป็นเอกภาพ หรือความไม่ให้ความร่วมมือกันของอาเซียน ซึ่งผมก็เห็นมานานแล้วนะครับ ก็ยังว่านะ มันอาเซียนมัน มีหลาย <coughs> หลายระบอบการปกครอง มันไม่เหมือนกับ ชาวยุโรปเขา ที่เขามีระบอบเดียวคือเสรีนิยมแล้วก็ทุนนิยม มันก็เลยคุยกันง่าย สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับ พาชมสวนแล้วก็พูดถึง ไฟฟ้าเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นิดหน่อย ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ